ตอนนี้ชัยฟื้นแล้วครับหมอกำลังตรวจอาการ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
คาดว่าไม่น่าจะมีอะไรครับ
มาครับให้ชมอีก
แล้วนายรู้ได้ไงว่า
หนึ่ง
คุณมัทุศรยักษ์
วัตถุมงคลของหลวงปู่สุดวัดกาหลง อันนี้เป็นสมเด็จ
นายคอยตามดูคุณมัทุศรมานานหรือยัง
รุ่นสุดท้ายนะครับผม
แล้วรู้ไหมว่านายแป๊วกับนายยง
เรียกว่าเป็น
มันหนีไปกบดานอยู่ที่ไหน
เขาเรียกว่าสมเด็จสาลิกาคู่ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่หลวงปู่ท่านหลวงปู่ปลุกเสก แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะใส่ไว้ในกล่องก็คือกล่องเนี่ยเป็น กล่องที่ แจก เป็นที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็คือแจกเป็นที่ระลึกนะครับสำหรับคนไปที่ไปร่วมงานแล้วก็ร่วมทำบุญ
ใช่
อันนี้เข้าใจว่า คือสมเด็จเนี่ยได้สร้างแล้วก็ยังมีเก็บไว้อยู่ที่วัด แล้วก็
อย่างน้อยชีวิตก็ปลอดภัย
พอมีงานปุ๊บเนี่ยเขาก็เอามาทำเป็นเป็นของที่ระลึกแจกนะครับผม
ไม่ต้องไปตาม
กล่องแบบนี้ก็ยังมี
กลัวหรอกสารวัตร
ในอ่าเขาเรียกเหรียญพัดยศเป็นเหรียญกลมนะครับผม
ยังไง สองแม่ลูก
เหรียญกลมฝาบาทกระไหลทอง
มันเกิดมาจาก
ก็เป็นกล่องแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ก็คือแจก
ตอนนี้สองแม่ลูก
งานพระราชพระราชพระราชทานเพลิงศพปี สี่ห้า เหมือนกัน แล้วก็
ทำไมไม่ตัด
เข้าใจว่าที่วัดเกตุงวดีก็มีอยู่เยอะ
มันง่าย
เหมือนกัน แต่ว่าไม่แน่ใจว่า
ตายไปเนี่ยมันไม่ใช่
เขาได้จำหน่ายให้เปิดบูชาไปหมดหรือยังนะครับผม
มันไล่ฆ่าคนตาย แล้วทำไมสารวัตรยังปล่อยให้มันลอยนวลได้
โอเคนะครับ สวยมาก เดิมเดิม เดิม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 ๆครับผม ขอบคุณครับ